ตัวแบ้งเลยดูดิ <laughs> เราจะลองปลูกฟ้าทลายโจร เรามีฟ้าทลายโจรที่ขึ้นเองตามธรรมชาติอะค่ะ มันอยู่ในที่ที่ดูแล้วการเจริญเติบโตน่าจะลำบาก ก็เลยจะย้าย มาปลูกในสวนในพื้นที่แดดลำไร แล้วก็น้ำน่าจะเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของฟ้าทลายโจรนะคะ เราจะย้ายมา อันนี้เป็นดินที่ผสมดินรากไผ่มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ที่เราเคยปลูกมะนาวไว้ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาดินนี้มาใส่ดินสองส่วน เป็นดินรากไผ่นะคะ อันนี้ใช้แรงหลานค่ะ หลานเก่ง ไม่ ง่าย จริงๆมันมีดินเก่าที่เราเคยปลูกมะนาวไว้นะคะ แล้วมะนาวมันหมดอายุไปแล้ว ภาวิตักให้ป้าไปสักอีกสักสามสี่ไอเนี้ยนะ งั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมมะพร้าวสับที่เราเคยแช่เอาไว้นะคะ เอามาผสมเพื่อให้ดินปลูกของเรามีอากาศถ่ายเทได้ดี อันนี้เรามาแช่ไว้หลายวันแล้วเหมือนกันนะคะ แช่ให้มะพร้าวเนี่ยดูดซึมน้ำไป วันนั้นที่เอามาแช่มีน้ำเปล่า แล้วก็ลองทดลองใส่น้ำหมักมูลไส้เดือนลงไปด้วย เพราะว่าในน้ำหมักมูลไส้เดือนของเรามีจุลินทรีย์อยู่เยอะแยะมากมายประมาณสามร้อยกว่าชนิดนะคะ ในนี้เป็นน้ำซาวข้าวเมื่อมื้อเย็นของเราแม่ซาวข้าวไว้แล้วใส่กระมังไว้แล้วเราจะเอากระมังมาใช้ก็เลยได้ประโยชน์จากน้ำซาวข้าวไปด้วยค่ะ น้ำซาวข้าวก็มีจุลินทรีย์นะนี่ธาตุอาหารเหมือนกันค่ะ เราก็จะใส่ไปเลย พอแล้วไม่ต้องเยอะมากเพราะเดี๋ยวเราจะใส่มูลไส้เดือนกับ ขี้ไก่แกบอีก ป่ะภวิทย์ช่วยป้ายกหน่อย โอเค ดินสองส่วนนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะมะพร้าวสับหนึ่งส่วนเทไปเลย ขี้ไก่แกบซึ่งเป็นขี้ไก่แกบที่เก่าแล้ว ขี้ไก่แกบอีกหนึ่งส่วนนะครับ โอเคต่อไปอันนี้เป็นนี่วัตถุดิบหลักดีเด่นของเราที่เราผลิตได้เองในสวนนะคะ อันนี้เป็นมูลไส้เดือนพัน เอ เอฟ ที่เราผลิตเอง แล้วก็มีจำหน่ายด้วย มูลไส้เดือนหนึ่งส่วนนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมลงไปว้าเห็นไหมละเอียดมากดีงาม เราใช้เองในสวนด้วยตอนนี้ แล้วก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ มูลไส้เดือนหนึ่งส่วน เรียบร้อย เอาออกให้หมดเลยเสียดาย วัตถุดิบที่ดีงามของเรา โอเคภาวิทสับเลยครับคลุกเคล้าผสม อ่า อันนี้น้ำนะคะ เราจะผสมน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปด้วยนะคะ โอเค อ่ะ หนูคลุก ให้ป้าอีกทีนึง อันนี้เพิ่มความชื้น ใส่ อ่ะ คลุกเลย ค่อยๆผสม เรียบร้อย ไปพอ ต่อไปเราก็จะไปขุดฟ้าทลายโจร เดี๋ยวเราจะมาขุด เบี้ยหรือต้นเล็กของฟ้าทลายโจรที่ขึ้นเองเนี่ยค่ะ จะอยู่ตามเนี้ยเยอะมากเลยนะคะ จะเอาไปลง ในสวน อันเนี้ย จริงๆอ่ะเขาขึ้นเองอยู่ตามเนี้ยมันก็ใช้ได้ แต่ดูดินดินมันแข็งมากเลยค่ะ เราอยากให้มันงาม ก็เลยว่าจะขุดออกไป มีเยอะนะคะ อันเนี้ยต้นเนี้ย อย่างต้นเนี้ยก็สามารถที่จะตัดแล้วก็ไปทำยาได้แล้ว อันนี้มีคนมาเดินเหยียบหักไปแล้ว เนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย เราเก็บไป ไปตากทำสมุนไพรได้แล้ว แต่อันเนี้ย มันหักไปแล้ว เดี๋ยวเราจะลองไปชำดูว่า มันจะขึ้นต่อขึ้นได้ใหม่ไหม ขุดให้ลึกที่สุดเลยนะคะ เพื่อที่ว่า จะได้ไม่ไปโดนราก รากมันจะได้ไม่ช้ำอ่าเห็นไหมอย่างเงี้ย เราไม่โดนรากเลย เห็นไหม มา เราก็ใส่ไว้ เราไปปลูกต่อ เราจะขุดเอาแต่ต้นเล็กๆไปนะคะ ส่วนต้นใหญ่ ก็ เดี๋ยวครั้งหน้า จะมาตัดเอาไปลองชำดูอะค่ะ ส่วนอันไหนที่ออกดอก กับเมล็ดแล้ว นี่อย่างเนี้ยค่ะ อย่างต้นนี้ออกเมล็ดแล้ว เราก็จะปล่อยให้โตอย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวเมื่อเวลาที่เมล็ดมันแก่แล้วเราก็จะมาเก็บเมล็ด ไปเพาะใหม่นะคะ ต้นอ่อนๆทั้งนั้นเลย เห็นไหม ขุดเพื่อไม่ให้เขาช้ำนะคะ อันนี้เรามาขุดต้นเล็ก แต่ต้นนี้เราจะไม่ขุดไป เพราะว่าเมื่อฟ้าทลายโจรเนี่ยออกดอกมีเมล็ดแล้วนะคะ มันก็จะตาย เพราะฉะนั้นเราจะไม่ขุดเอาไปรอเลยค่ะ รอเก็บเมล็ดตอนเมล็ดแก่อย่างเดียว เราก็จะใช้เมล็ดไปเพาะพันธุ์ต่อได้ แต่วันนี้เราจะเอาแค่ต้นเล็กๆไปลงแปลงที่ดินดีกว่านี้ อันนี้ขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะคะ วนขึ้นมาทุกปีค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ปลูกเลย เนื่องจากว่าตามรอบๆเนี้ยค่ะ เขามีต้นเก่าอยู่ เราไม่เคยเก็บเมล็ดเลย พอเมล็ดแก่แห้ง ก็จะร่วงลงบนพื้นดินเนี่ยค่ะ พอถึงเวลาหน้าฝน เมล็ดเขาได้น้ำ เขาก็ขึ้นเป็นต้นขึ้นมาเองเลยนะคะ อันนี้ขึ้นเองตามธรรมชาติ ไม่ได้ดูแลอะไรเลย จากการที่ถามมาหลายๆคนมาบอกว่าถ้าเราเอาไปปลูกในเชิงเศรษฐกิจอะค่ะ เป็นเหมือนเชิงเดี่ยวอ่ะมันจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ผล ต้นเนี้ยเหมือนกับที่มันขึ้นเอง มีหลายๆคนบอกว่า <laughs> ฟ้าทลายโจรก็เหมือนวัชพืชอะค่ะ ขึ้นเองได้เองโดยธรรมชาติไม่ต้องดูแลอะไรมาก อันนี้ก็ต้นมันนี่ใช่ไหม ถอนมาแล้ว ต้นนิดเดียวเองค่ะ กำลังจะออกดอกแล้ว ไม่ไม่แตกกิ่ง ไม่แตกกิ่ง ไม่ไม่ต้นไม่โต เพราะว่าดินตรงนี้มันแข็งมากอะค่ะ ขุดยังไม่อยากจะเข้าเลยค่ะ เพราะฉะนั้นรากมันน่าจะชอนชัยไปไม่ไหว เราก็จะช่วยด้วยการย้ายไปปลูกในดินที่ดีกว่านี้ นี่เราก็จะมาเอาดินที่เราผสมไว้นะคะ เอาไปเดี๋ยวเราจะไป ทำที่ปลูกให้กับฟ้าทลายโจร เราก็จะปลูกแถวนี้แหละค่ะ เพราะว่าใกล้สปริงเกอร์นะคะ แล้วก็ใต้ต้นขนุนก็จะมีแดดรำไร เขาบอกว่าฟ้าทลายโจรจะชอบแบบนี้ เราก็จะขูดให้ใหญ่นิดนึง แล้วก็เราก็จะเอาดินที่เราผสมมาใส่ลงไป แล้วก็เอาฟ้าทลายโจรปลูก โอเค อ้าววางไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ เอาดินที่เราเตรียมมาใส่ลงไป แหวกหน่อย แล้วก็เอาฟ้าทลายโจรมาลง ตามนี้เลย ก็ใส่ลง ก็ฟ้าทลายโจร อุ้ยนี่มีไส้เดือนด้วย ได้เดือนดุกดิกเนี่ย เอ้ยตัวใหญ่เอ้ย เอ๊ะ ออกมานี่ละ ตัวแบ้งเลยดูดิ โอเคค่ะอันนี้เราก็ปลูกเสร็จแล้วได้ประมาณกี่ต้นแล้วเนี่ย หลายสิบประมาณ ประมาณสามสิบต้นได้นะคะนี่ก็จะเราก็ทำรั้วด้วยเดี๋ยวเราจะเอาผ้ามาล้อมนะคะกันไก่ กันไก่ มาคุ้ยของเรา ก็ เรียบร้อย รออีกประมาณสามเดือนก็น่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตไปใช้ในเอาไว้ใช้ในครัวเรือนของเราได้เพราะว่าช่วงนี้ฟ้าทลายโจร ขาดแคลนนะคะ เอาไว้ดูแลตัวเราเองและคนในครอบครัวในสถานการณ์โควิดตอนนี้นะคะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ